คุณกำลังตามหาร้านรับฟาร์มและเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ เราขอแนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ แล้วก็มีบริการเติม Robux ไอ ดี Pass อีกด้วยล่ะ มีบริการกดผล กด game pass บริการเร็วทันใจแนะนำ Easy Farm การันตีคุณภาพคนใช้งานนับ หมื่นแปดพัน คน
โอ้ยที่นั่นมันที่ไหนกันวะเนี่ยโอ้โหต้นไม้สีแดง
เฮ้ย ที่นั่นมันที่ไหนกันวะเนี่ย
ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับทุกคนเดี๋ยวนะ
พี่บอมไม่ชอบเปิดคลิปว่าที่นั่นมันที่ไหนกันวะเนี่ยทุกคนลองสังเกตดูว่าเออ
นะผม ผมต้องหาอะไรแบบ
ให้เดาว่าผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรทุกคนคอมเมนต์เลย
อันนี้ว่ะหาอะไรทำว่ะแล้วต้นเดี๋ยวต้นไม้สีแดงแล้วมันคืออะไรอะผมต้องไปดูเอ้ย
นี่ สีแดงคืออะไรอ่ะผมแปลงร่างเป็นโจรผู้หญิงแสนสวยวะทุกคน
มันมีอะไรอยู่ตรงกลางไม่รู้ด้วยครับผมทุกคน
เออผมแปลงร่างเป็น
ผมต้องว่ายน้ำไปหาหรือ
ผู้หญิงอ่ะเออโจรโจรผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวนี้พี่บอมจะตกหลุมรักแบบ
พายเรือเดี๋ยวเราต้องว่ายน้ำไปหาดิ แต่น้ำนี่มันจะอันตรายป่ะมีมีสารเสพติดอะไรบ้างวะเนี่ยน่ากลัวจริงๆเลยว่ะ
ตกหลุมรักสาวพัทยาป่ะเอ้ย เฮ้ยมันคืออะไรตรงกลางอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนผมจะไปจีบพี่บอมให้สุดอ่ะ
เราต้องทำใจทำใจแล้วล่ะ กระโดด
เฮ้ยอาจจะบะเออ เดี๋ยวนะโจรมันต้องมีอะไรอ่ะโจรมันต้องมีหนี้ไว้ทุกคนมีหนี้แล้วก็ต้องมีไม้แล้วก็ไม้หมดหนี้นะทุกคน
ก็ โอเคถึงแล้ว เฮ้ย ทำไมท้องฟ้ามันเปลี่ยนสีอ่ะ
โอ้โหท้องฟ้าเป็นสีเหรอวะ
แปลกนะทุกคนโอ้โหแม่งแปลกเลย
เดี๋ยวนะผมผมจะแบบล่อนล่อนลงมาวะทุกคน
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
หืม
ผมไม่กล้ามันคือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
เฮ้ย
โห เชื่อไปดีกว่าเฮ้ยผมลืมฟัก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
fake name ป่าวะ fake name
เดี๋ยวใครยิงธนูมา
set โห
เดี๋ยวผมมันจะตาฝาดใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว
โจน นี่ทุกคน
คืออะไรอ่ะเอ้ยไม้นี่ตัดไวมากทำไมวะ
โจน โจน ลิกกี
ทำไมไม่รู้ว่าผมแต่ผมตั้ดไวมากเลยไม้เนี่ย
ไหนวะพี่บอมหายไปไหนแล้วอ่ะ
มันคราฟอะไรได้บ้างโอเคครับกล่องคราฟได้เหมือนเดิมครับผมแต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้
เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นทุกคนพี่บอมอยู่นู่นพี่บอมอยู่นู่น ปิ้ว โอ้โห
เจ็บ
โห
เฮ้ย
หยุดนะ
ใครอ่ะ
ทุกคนให้ผมพิมพ์ก่อน หยุด หยุดนะเว้ยแหลก
เดี๋ยวนะ อู้
หยุดนะโอ้โห
หยุดนะเดี๋ยว
ส่ง
เฮ้ยนั่นมันโจรเดี๋ยว
หยุดนะเฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ย ไม่เอา
เฮ้ยหยุดนะเฮ้ย
ชิบหายละไอ้เชี่ยโจรมาว่ะทุกคนโอ
เออ โอ้โห้
จะตายผมจะตาย
โอ้โห
ไอ้เชี่ย
หยุดนะหยุดนะทุกคนโห
มาดิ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 ก็ไม่ได้ตึงอ่ะ ก็ไม่ได้ตึงอ่ะ แสดงว่ามันเป็นไบโอมของมันแน่เลยว่ะทุกคน
หยุดนะ ใช่ทุกคนเป็นไบโอของมันเว้ย
หยุดนะโอ้โหไม่หยุดหรอกใครจะหยุดล่ะพูดอย่างเงี้ย
หยุดนะโอ้โห
เฮ้ยบ้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องหนีก่อนวะ
ส่งใจมาโอ้โหส่งใจมา
ไปไหนละ
โจร โจรปล้นใจ
ไปแล้วดีกว่า
ส่งใจมาโจรปล้นใจทุกคนไปไหนแล้ววะพี่บอมไปไหนแล้วอะ
ไม่น่าตามมาแล้วทุกคน เชื่อ โจรปล้นใจ
พี่บอมพี่บอม
โอเคเขาเป็นโจรส่งส่งอะไรนะโจร
พี่ บอม พี่บอมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขามาอีกแล้วอุ้ยเจ็บ
เออ หยุด
เนี่ยคุณมันบอกว่าโจรปล้นใจไง
หยุดนะไงโอ้โห
นี่ไงเราหยุดแล้วนี่ไง
โอ้โห
อุ้ย
ส่งใจมา
โจรผมผม
ส่งส่งใจมา
ผมผมยอมให้ก็ได้ฮะยอมให้ทั้งตัวเลยคุณโจร
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โห
คุณทำไมมันน่ารักขนาดอุ้ย
ทำไม ทำไมกลับตัว
ผมไม่น่าพูดอะไรแบบ
ไว
เสียมารยาทออกไปเลย
ทำไมกลับตัวไวจังโอ้โห
ว่าโอ้โหโหกลับตัวไวจังอ้าวผมผมเปล่าผมก็ไม่ได้อะไรหรอก
ส่งใจมาซะ ทุกคนส่งใจมาซะเว้ยทุกคนหืมส่งใจมา
คุณ เดี๋ยวนะ ส่งใจมา
เฮ้
โอ้โหผมก็เขินแล้วนะใจผมก็มีให้สี่ห้องคุณก็เอาไปเลยสี่ห้องเลยก็แล้วกันเฮ้ย
ไม่งั้น ไม่งั้นเขายิงเฮ้ยโอ้โห
ยิงโอ้โหผมยอมยิงโดนยิงครับผมเต็มที่เลย
เออ โอ้โห
แบบผมยอมตายเพื่อคุณอะไรอย่างเงี้ยเย้ไอ้เชี่ยกูรักเขาอ่ะ
ใช่เปล่าวะ เออ กูกูกางง้างสุดดอกกูง้างสุดดอก
อุ้ยผมผมยอมแล้วผมยอมแล้วอะไรไม่ให้ผมทำอะไรเนี่ยอ่ะ
กูง้างสุดดอก โอเคโอ้โห
ใช่
เอา
มันเกิดที่ไหนไม่รู้
ใจ เอาใจมาไง
เอาใจมาไง
จับเอา
แล้วผมจะให้ไงผมควักไม่ได้อะมือผมไม่ถึงอะ
โอ้โห
เว้ย
เออนี่ไง
เหมือนเขา เฮ้ย
งั้น
เขาให้ใจเรามาเอาเราให้ให้กลับดิโอ้โหรออะไรอ่ะ
งั้นเอาไป เฮ้ยเอาไปโอ้โห
อืมงั้นเอาไป ว่าเขาให้เรามาเหรอ
เราให้
เอาก็เอา
รักนะ
เราให้โอ้เธอใจดีจังเลยอ่ะ
จุ๊บจุ๊บ เว้ย
รักนะ
เว้ย
ไอ้เหี้ยทำกูเขินกูหมดแล้วอ่ะเธอ
ไว ไวไปไหม โอ้โห
ถามอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ
เหี้ยนะ ว่าว่าว่า
คือว่าเธอน่ะ
เฮ้ย
เป็นโจรจริงๆเหรอ
จริงจริงจริง
เธอไม่น่าเป็นโจรีที่น่ารักขนาดนี้เลยเว้ย <clears throat> เราหนีตำรวจมาแล้วไหนตำรวจอ่ะโอ้โหเดี๋ยวเราช่วยเราจะเป็นโจรวันเนี้ย
เราหน ตอรอมาโอ้โหเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย อือ โอ้โห เรา หนีมาได้แล้วโอ้โห
อยู่ดีก็อยากเป็นโจรขึ้นมา
เราหนีมาได้แล้ว
เราหนีมาได้แล้วอ๋อ
อยากเจอ
แล้วเธอจะมาปล้นเราเนี่ยนะเราไม่มีอะไรเลยนะทั้งตัวเนี่ย
อยากเจอจริงหรอ เฮ้ย
เรามีแต่ใจให้อ่ะเอ้ยไอ้เหี้ยก็เขินอีกแล้ว
เอามาเอามา
บ้าปะเนี่ย
เอามามาใจอ่ะโอ้โหทุกคน
อยู่ไหนแล้ว อ๋อนี่ไง ใจอ่ะเอามาไงเราก็ให้เธอไปทั้งใจแล้วนี่ไง
โห ครับอือ โอ้โห
งั้นงั้นเธอตามเรามานะ
น่ารัก
อืมหลับตา
น่ารักโอ้โหหลับตาอ่ะ
หลับตาก่อน แล้วให้เธอหลับตาไง
อ่ะ
นี่หันมา
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์
โอ้ยเยส
นี่เป็นไง เชี่ย
อุ้ย
เขาให้ดอกไม้ผู้หญิงครั้งแรกว่ะอุ๊ย
โอ้เขิน เขินจริงทุกคนเขินโอ้โห
เอาอีกดอกไป อืม
เฮีย
เขินนะดิ
แฮชแท็กฟิล์มบอมแฮชแท็กฟิล์มบอมเหรอทุกคนไม่เอานะโอ้โห
อ่ะ ผมก็เขินเหมือนกันครับคุณคุณโจรผม
ร้องเพลงให้เรา
ไม่อยากจะพูดคำนั้นออกไปเลยอ่ะโอ้โหพูดไปเดี๋ยวเธอจะตกใจอ่ะ
ให้เขา ฟังที โอ้โห
ร้องเพลงให้เขาฟังหน่อย
ว่าไง
มันจะดีหรอ
ใช่ ด
มันจะดีหีรอมันมันไม่ดีนะอยากอยากฟังเพลงอะไรอ่ะ
ดีนะโอ้โหเพลง
โอ้ย ดีนะ เชี่ยเพลงเพลงอะไรอ่ะอยากจะ
เพลงอะไรดีอ่ะ รัก รักแรกพบ
ผม รักแรกพบ
รักแรกพบโอ้โห
ผมร้องไม่ค่อยเป็นนี่ดิผมร้องแล้ว
อือหือ
ผมอย่า
อ่ะจัดไป
อย่าเขินอย่าอายผมผมอายอ่ะ
โห เราชอบเพลงนี้อ่ะโอ้โห
เฮีย เราชอบเพลงนี้อ่ะ
เหมือนกับชอบเธอ
ผมก็ร้องไม่เป็นหรอก ไม่จริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง
ไอ้เหี้ยไม่ไหว
แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่
ไอ้เหี้ย
พูดจาไม่ทักไม่ทายไม่รู้ ว่าใคร
เยอะ
เป็นไง
อยากแฮชแท็กฟิล์มบอมนะ
เราร้องไม่ค่อยเพราะหรอกเห็นปะ
ขอร้อง โอ้โห
เฮ้ยเธอ
โอ้โห
เราให้หัวใจเธอไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
ไงอ่ะโอ้โหเธอจะมาโอ้โหเราทำไมอ่ะ
เพราะมาก โอ้โหเพราะมากเอาไปเลยโอ้โห
เพราะว่าโอ๊ยจริงเหรอ อุ้ยเธอมันเยอะเกินไปแล้วอ่ะ
จริง โอ้โหอันนี้ไปด้วยอ่ะอ่ะเอาไปไม่หมดเลยอ่ะพี่บอมอ่ะ
โอ้นี่หัวใจอะไรวะเนี่ย เอาก็เอา
เฮ้ยแต่ผมไม่ได้เป็นเกย์นะทุกคนโอ้โหโอ้โหแต่อือหือ
อุ้ย นี่มันลูกดอก ธนูแห่งความรักใช่ไหมเนี่ยลองยิงดูดิ
มึงเอาไปให้หมดเลย
เจ็ด
มีย้ายความรักมีเอา
มีหัวใจออกมาด้วย
เอา
โคตรสวยอ่ะ
ไปให้หมด
เนี่ยดูดิเรายิงอ่ะอ๋อเรายิงไม่ได้นี่หว่าทำไมวะ
เอาไปให้หมดโอ้โห เอาไปให้หมด
เอาไปให้หมดโอ้โห
เลยอยาก ฟังเพลง
ทั้งทั้งตัวมีแต่สี
อีกจัง
สีชมพูน่ารักมากเลย
โอ้โห แล้วอยากฟังเพลงอีกจัง
จริง เราอยากฟังอีกเพลงเพลงอะไรอีกอะเราร้องไม่ค่อยเป็นนะ
เพลินมากโอ้โหเพลินมาก
เพลินมากจริงเหรอ
โอ้โห
เราร้องไม่ค่อยเก่งแล้วเรา
เพลงอะไร
เราไม่เพราะด้วย
ก็ได้อ่ะโอ้โห
เราคือเรา เพลงอะไรก็ได้อะ
โคตรเพราะโอ้โหโคตรเพราะ
เพลงอะไรอะโคตรเพราะเราไม่รู้จักเพลงอะไรเลยอะโคตรที่โคตรเพราะอะ
โอ้โห อืมเพลงอะไรเนี่ย
เรารู้จักแค่เธอคนเดียวอะ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
เพราะเธอคือที่หนึ่งในใจไงเบอร์ดี้ไง
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่ละไอ้แก่ <laughs> เฮียเลยเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยโทษทีเธอแล้วเมื่อกี้เราคุยกันล่างมะม่วงอะ
เอาไงเนี่ย โอ้โห
<coughs> ว่าแต่เธอจะไปไหนเนี่ย
น่ารัก
เนี่ยเธอหนีมาได้แล้วเนี่ยเธอจะไปไหนต่อเนี่ย
เราจะ กลับไป
มา
ตีตอรอแล้วกันนี่เราจะกลับไปตีตอรอไหมทุกคน
เราจะกลับไปตีตำรวจโอ้ยจริงเหรอ
หืม ใช่ใช่ใช่
มันจะดีเหรอ เราจะเป็นผู้ร้ายเหมือนเดิมไม่ได้นะ
สนไหมสนไหม สนไหม
สนไหมจะดีเหรอ
หืม ดี
ฮะ
ดีดีดี
ก็ดีโอ้โห
แก้แค้นไว้ทุกคนแก้แค้นอ่ะอืม
ดีซะด้วย แก้แค้น
หื
เก
มิ
นโอ้โห
โอ้ไม่เกินหรอกอืม
อันตรายนะเนี่ยตำรวจตำรวจมันอันตรายนะ
เอาไหม
เอามะเอาก็เอาดิ
เอา เราอะเฮ้ย เฮ้ย
เอาเราอ่ะเว้ย
หยอก
เอาอีกแล้วเธอเล่นมุกอะไรใส่เราเนี่ยเราเขินไปหมดแล้วเนี่ย
มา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  นี่คนนี่มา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 
เธอเห็นแกะตรงนั้นปะ
ปิ้วเอา
อืมจะเออโดนความรักของเราไปมันไม่โดนหรอกเพราะความรักที่ที่เรามีเราให้เธอไปหมดแล้วเว้ย
ไหนอะ ไม่เห็นโดน โอ้ย
เย้เอาอีกแล้วไอ้ชิคเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยโอ้โห
อ๋อเหรอจริงเหรอ
นี่ทุกคนผมให้พี่บอลเขาตามผมมาทุกคน
เฮ้ยโทษทีนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมหาของอ่ะ
เฮ้ย เธอ เธอ
ฮะ
ไบโอมนี้มันแปลกๆวะเห็นปะ เราทุบหญ้าแดงเว้ยแต่มัน
ใช่
แต่มันได้หญ้าเขียวงงอ่ะ
โอ้โห
นี่
โห
เธอมันแปลกๆว่าโลกเนี้ยเราต้องออกจากที่นี่ก่อนเว้ย
เราไปตีตอรอกัน
งั้นเธอตามเรามาดีกว่า
ตอรอ
เราไปตีตำรวจกันที่ไหนอ่ะงั้นเราไปกันเลยดีกว่างั้นอ่ะ
มัน อยู่ ตรง นี้แหละ
เฮ้ยไปตีตำรวจว่ะ
ตอรอมันอยู่ตรงนี้แหละใช่ทุกคน
ตำรวจมันอยู่ตรงนี้แหละไหนอ่ะ
โห มันชอบ
เรากำลังตามเธออยู่
โผล่มา เงียบๆมันชอบโผล่มาเงียบๆปึ๊บ
อืม มันชอบโหลมาเงียบๆอุ้ยจะเออเฮ้ยมันมาแล้วเธอเธอตำรวจ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โผล่ โผล่เฮ้ย
อะไรมันใหญ่ขนาดนี้วะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตำรวจใหญ่จริงทุกคนโอ้โห
เธอตีมัน อือหือตำรวจตัวใหญ่ชิบหาย
มีเอเลี่ยนด้วยมีมีมีเอเลี่ยนด้วยมันชอบโผล่มา
นี่ไง นี่ไงเชื่อมันเยอะเกินมันเยอะเกินไปละ
มันชอบโผล่มาทุกคน
เธอมันเยอะเกินไปแล้วเราจะตายห่าแล้วเนี่ย
มันจะ อย่า ลูกากูเลยลูกากีมันตายจริงเหรอวะ
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูจะตายจริง อุ้ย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 โดนสาป
นี่ไงโอ้โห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 เก็บหมดแค่นั้นแน่ไอหนึ่งสองศูนย์เก้าเก็บหมด
เธอ ไม่ได้ละเชื่อกูต้องไปช่วยเขา
โอ้โห โอ้โห
ไม่ไม่สิเขาต้องมาช่วยกูดิเอ้ยเกิน
เออ เออโอ้โหโอ้โหเนี่ยหมดนะ
มันเกิดมาอีกแล้วเอ้า
อืม
เอ้า ผมไม่มีอะไรจะสู้กับเขาเลยอุ้ย
จบปะอย่าจบปะ
จบปะจบปะอันนี้ก็จบจริง
อือหือ จบปะอือหือ
เชื่อ
เอาไว้
จบจบเลยอ่ะ หมาย
ปกป้อง
ถึงความรักของเราอ่ะมันมันจบไม่ไม่จบไม่มีวันจบครับเอาไว้ปกป้องตัวเองจริงเหรอ
ตัวเอง เอ้ยโอ้โห เรา
อันไหนอ่ะดาบนี่เหรอ
ต้องไปละอือ็เราต้องไปละ
เจ ด เราต้องไปแล้วโอ้โหไปไหนอ่ะ
เพราะ เรา
เธอเดี๋ยวเธอจะไปไหนอ่ะมันดึกแล้วนอนกับเราก่อนไหมโอ้ย
ต้องโดน จับ อีกที
นอนอะไรอีกไอ้บอม
ตำรวจ
เกินไม่ใช่ โอ้ยเพราะเราต้องโดนจับอีกที
ล่องหน
ถ้าอยู่กับเราอ่ะมันจะปลอดภัยเว้ย
ต ตำรวจล่องหนจับเราไปโอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ย
เธอจะไปจริงเหรอ
โอ้ยโดนแล้วเอ้ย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 
อุ้ยโดนแล้ว เชีย เธอ เธอเธอจะไปจริงเหรอเธอจะเป็นเทวดาตัวน้อยแล้วเหรอ
เออเออคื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 อ
เว้ย <laughs> ไอ้เหี้ย
ตำรวจล่องหนจับเกะ
โอเค
กะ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 
ตำรวจล่องหนจับเราใช่เหรอไอ้เชี่ยกูต้องยิงตำรวจกูต้องยิงตำรวจลูกดอกธนูก็ไม่มีเอา
กะกะกะเออคือ คือ อาจบ เรียบร้อย
ตำรวจ
โอ้โห
เชื่อแม่งพาคู่รักกูไปอีกแล้ว
ลาก่อน
อนาคตภรรยา
เราดาวพ้นภรรยา
เหี้ยโอ้โห
เฮีย
ต้องไปแล้วว่ะแล้วผมทำไงเนี่ย
โอ้โห อนาคตภรรยาโอ้โห
ผมต้องตามหาคนใหม่เว้ยผมต้อง
ตามหาคนโอ้ยโอ้โหโอ้ไวเกินโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปนั้นแล้วครับหรืออะไรกันนะครับ
ออกเรือตามล่าหาวันพีซก่อนไปละ